สัญญาณที่บอกว่าคุณล็อกหัวใจผู้ชายไว้แล้ว ข้อหนึ่ง เขาสนใจในสิ่งที่คุณสนใจ ผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาชอบผู้หญิงคนไหน เขาประทับใจ เขารักผู้หญิงคนไหนนะคะ เหมือนมีแรงกระตุ้นใช่ไหมคะ เขาจะสนใจในสิ่งที่ผู้หญิงที่เขารักเขาชอบใช่ไหมคะ อย่างเช่น คุณอาจจะสนใจในด้านแบบว่าสัตว์ป่าใช่ไหมคะ สัตว์นานาชนิดเขาก็สนใจ เขาพยายามเรียนรู้เรื่องเหล่านั้น เวลาที่ไปเดทด้วยกันนะคะ คุณชอบไวน์ คุณสั่ง red wine ใช่ไหมคะ เขาก็สั่งแบบเดียวกับคุณ คุณชอบเมนูสุขภาพ คุณชอบเมนูปลา เขาก็สั่งเหมือนๆกับคุณ เพราะผู้ชายนะคะ เขาอยากที่จะให้ผู้หญิงที่เขาชอบเขารักประทับใจใช่ไหมคะ อยากที่จะสนใจสิ่งเดียวกัน ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเขาอาจจะไม่ชอบมาก แต่เขาพยายามนะคะทำให้เธอรู้ว่าเออ นี่เธอสนใจสิ่งนี้นะ เขาก็ชอบสิ่งเดียวกับคุณ และนี่แหละคือสัญญาณข้อแรกเนี่ยที่จะบอกให้สาวๆรู้ว่าคุณล็อกหัวใจผู้ชายคนนี้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อสอง เขาหัวเราะเฮฮามากๆ ถึงแม้ว่าเรื่องที่คุณพูดเนี่ยจะไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ ให้คุณลองสังเกตนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยมีมุกอะไรมาเล่าให้เขาฟัง เรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่แบบขำไม่ออกเลย ขำไม่ได้เลย ไม่ตลกเลย แต่เขาแบบหัวเราะมาก สนุกมาก ตลกมาก อะไรแบบนี้ หัวเราะแบบมีความสุขมากๆ นั่นมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ฉันประทับใจนะในสิ่งที่เธอพูด ในสิ่งที่เธอเนี่ยเล่าให้ฉันฟัง ถึงแม้ว่าไม่ตลก แต่ฉันก็หัวเราะ ฉันประทับใจ ฉันสนุกอะไรแบบนี้ ผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาประทับใจคุณเนี่ย มันไม่ยากเลยนะคะ เขาจะมีความสุข เขาจะยิ้ม เขาจะหัวเราะ ถึงแม้ว่าอะไรที่แบบมันไม่ตลกมากๆเนี่ย เขาก็จะหัวเราะมากๆอะไรแบบนี้ นั่นมันเป็นเพราะว่าเขามีความสุขที่ได้อยู่กับผู้หญิงที่เขารักเขาชอบนั่นเองค่ะ ข้อสาม สายตาของเขามองคุณอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้ไม่ต้องเดาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหนุ่มที่คุณเนี่ยเพิ่งเดทอยู่เนี่ย แล้วคุณสังเกตว่า เอ้ย สายตาของเขาเนี่ยแบบทำไมจ้องคุณอยู่เสมอนะ คุณหันไปทีไร เขาก็จ้องคุณอยู่ คุณทำอะไร เขาก็จ้องคุณอยู่ และเวลาที่อยู่ใกล้กันนะคะ เขาจะมองตาคุณเนี่ยไม่กระพริบเลย นั่นแปลว่าเขาเนี่ยประทับใจคุณมาก เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูดี เป็นผู้หญิงที่สวยในสายตาเขา เป็นผู้หญิงที่ capture หัวใจเขานั่นเอง และการที่ผู้ชายเขามองมากๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่แบบ เจ้าชู้เสมอไป หรือว่า มองหรือว่ามีอะไรปิด มีอะไรในใจหรือเปล่า มันไม่ใช่นะคะ การที่เขาเนี่ยมองเรายิ่งมองตาแบบ เป็นประกายแบบนี้ แล้วยิ่งเขินอายด้วยเนี่ย ไม่ต้องเดาเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาชอบคุณนั่นเอง คุณล็อกหัวใจเขาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ข้อสี่ เขาโทรหาคุณบ่อยมาก ข้อนี้สาวๆ ก็คงไม่ต้องเดานะคะ ผู้ชายที่โทรหาเราบ่อยมาก โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเป็นฝ่ายแบบโทรไปก่อนใช่ไหมคะ เขาจะโทรมาหาเราทุกแบบทุกเช้า ทุกเที่ยง ทุกเย็น ถึงแม้ว่าเพิ่งจะเจอกันใช่ไหมคะ แล้วคุณเนี่ยกลับไปถึงบ้าน เขาโทรหาคุณอีกแล้ว อุ๊ย แค่อยากได้ยินเสียงเธอ แค่อยากบอกว่า Good night ฝันดีนะ อะไรแบบนี้ สาวๆรู้ได้เลยนะคะว่าคุณเนี่ยกุมหัวใจผู้ชายคนนี้ไว้แล้วนะคะ เขาตกหลุมรักคุณแบบที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ต้องเป็นผู้หญิงที่เลอค่า แล้วก็มีคุณค่าผู้ชายต้องไล่ตามเรา ผู้ชายต้องเป็นฝ่ายที่โทรหาเราก่อน ต้องเป็นฝ่ายที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ สามารถที่จะกุมหัวใจผู้ชายได้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าคอยวิ่งไล่ล่าตามผู้ชาย และนี่ก็คือสัญญาณที่บอกว่าคุณเนี่ยล็อกหัวใจผู้ชายไว้แล้ว ไม่ต้องเดานะคะว่าเฮ้ยเขาจะชอบฉันหรือเปล่า เอ่อ เขาจะสนใจฉันไหม เขาสนใจ เขาประทับใจ เขาชอบคุณแน่นอน ลองเช็คตามสี่ข้อที่คุณนุชพูดมานะคะว่ามีตามข้อที่คุณนุชพูดมาหรือเปล่า แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆตกอยู่ในในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ